ค่ะ อยากให้อาจารย์อธิบายวิธีการสมัครฉีดวัคซีนโควิดของประชาชนค่ะ แบบเข้าใจง่ายๆนะคะ รวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุ จะสมัครได้ยังไงแบบไหน
ยัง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 ไม่มีการสมัครทั้งนั้นเฮ้ยพูดจริงๆนะเรื่องนี้เนี่ยผมพูดนานแล้ว
ค่ะ
ว่าคนที่จะต้องมาอธิบายกรรมวิธีเนี่ยมันคือรัฐบาลมันคือกรมควบคุมโรคมันคือไอ้หน่วยงานที่รับผิดชอบในการ
ค่ะ
ฉีดวัคซีนเนี่ย
ค่ะ
คือเขายังไม่ได้ออกมาว่าจะทำแบบไหนตอนนี้ เหตุผล ของมันยังไม่มี
ค่ะ
ที่จะฉีดเยอะๆอ่ะแต่ที่เขาฉีดไอ้ไอ้ไอ้สองล้านไอ้สองแสนโดสแปดแสนโดสเนี่ยเขากำหนดเป้าน้อยมากที่จะเป็นคนทั่วไปจะได้ฉีดแต่กรรมวิธีที่จะฉีดเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง ต้องมีการลงทะเบียนก่อน
ใช่ค่ะ
อันที่หนึ่งก่อนเลยเมื่อไหร่ที่รัฐบาลเคาะเป้งว่าจะฉีดเยอะๆนะ
ค่ะ
ฉีดเดือนละสิบล้านห้าล้านโดสเนี่ยมันต้องมีการลงทะเบียนลงทะเบียนเพื่อให้เขามีข้อมูลมีโปรไฟล์ว่าใครที่จะได้ฉีดวัคซีน
ค่ะ
ตามเกณฑ์ที่เขาว่าโดยไม่เกี่ยวกับบุคลากรการแพทย์เนี่ยเขามีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคนที่เกี่ยวข้องที่เขาจัดจัดสรรไว้เนี่ยเอาพูดถึงประชาชนทั่วไปเขาก็ยังบอกว่าเอาคนที่มีความเสี่ยงเรื่องโรคเนี่ยเจ็ดแปดอย่างเนี่ยมาเป็นลำดับต้น
ค่ะ เป็นกลุ่มเสี่ยงกับพื้นที่เสี่ยงก่อน
เพราะฉะนั้นคนเพราะ ใช่กลุ่มเสี่ยงในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็จังหวัดนั้นยังมาสัมพันธ์กับเรื่องจะทำไอ้ไอ้ภูเก็ตโมดงโมเดลอะไรนี่อีกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นต้องมีการลงทะเบียนเมื่อไหร่ที่ยังไม่มีประกาศ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้ไปลงทะเบียนน่ะ เลี้ยงเลี้ยงอยู่เฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรเมื่อลงทะเบียนเสร็จปั๊บเขาจะคัดอ่าโอเคคุณ
เออ
priority ชั้นหนึ่ง
ค่ะ
คุณ priority ชั้นสองชั้นสามเสร็จแล้วเขาต้องกำหนด ว่าคุณ จะไปฉีดที่ไหน
ค่ะ
ฉีดวันไหน ไอ้นั่นแหละมันถึงจะต้องเป็นระบบที่จะต้องตามตัวถ้ายังไม่มีอะไรพวกนี้อย่าไปจินตนาการ
เพราะฉะนั้นในกลุ่มประชาชนทั่วไปเนี่ยนะคะ
รอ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 
เริ่มเนี่ยที่จะลงทะเบียนจริงๆ และเห็นภาพชัดมากที่สุดเนี่ยประมาณพฤษภามิถุนาในช่วงนั้น
ประมาณพฤษภาพฤษภา มิถุนา
แล้วเขาก็มีแอปเออเขาเรียกว่าเป็น ไลน์ Official หมอพร้อมตอนนั้นเนี่ยค่อยไปลงทะเบียน
ยัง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  ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
ยังไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่อาจารย์คะในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยที่เป็นกลุ่มทั้งพื้นที่เสี่ยงเป็นกลุ่มผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวในช่วงนี้บางคนเขาก็รอล้อรอให้ติดต่อเข้าไป ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อ
เขาไม่มันต้องเขาติดต่อมาเพราะมันยังไม่เป็นระบบทั่วไป
ค่ะ
เขาติดต่อมาคุณถึงจะไปฉีด
แต่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงอ่ะก็เขายังไม่ติดต่อมา
ไม่มีไม่มีคุณจะเป็นกลุ่มเสี่ยงคุณก็ไม่ได้ฉีดมันไม่มีระบบมาถึงคุณเพราะเขาไม่รู้ว่าคุณคือใคร
ค่ะ ค่ะ
คุณจะทะเลอะทะล่าไปไม่ได้
เอาแล้วเราโทรไปถามหรือไปติดต่อที่ไหนไหมคะ
โทรไปถามว่าโทรไปถามไม่รู้เรื่องหรอกผมจะบอกให้สารสาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดจังหวัดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก
ค่ะ
บอโน่รอส่วนกลางนู่น